พ่อแม่เดียวกัน จิตใจก็ยังไม่เหมือนกัน ผู้รังคนจิตใจต่ำผู้รังคนจิตใจสูงแม่นบ่ลูก
ครับผม
ผู้รังคนโอบอ้อมอารีพี่น้องผู้รังคนเห็นแก่ตัว งานไหน จิตใจคนบ่คือกันแล้วลูกเด้อการปฏิบัติก็ไม่เหมือนกันรวยจนพี่น้องเป็นหยังคือบ่รวยคือกัน เพราะการปฏิบัติตัวไง ปฏิบัติจิตไม่เหมือนกัน ปฏิบัติใจไม่เหมือนกัน ปฏิบัติการกระทำบ่คือกันเด้อลูกเด้อบุญถึงท่านมันเลยออกมาแบบนี้เข้าใจโอเค
โอเคครับ
จ้าปู่
โอเค
โอเคครับ
โอเคจ้าปู่
เนาะ
ครับ
มันเป็นแบบนี้ คือพ่อได้ว่าบ่เช่าก็เป็นแบบนี้
จ้า
ผู้รังคน บ่เข้าใจไหม อีนั่งกองกอยเว้าแล้วก็บ่เข้าใจนะ
จ้าปู่
อีนั่งก็คือเก่าบ่ฮักกู รับเอียง อีพ่อบ่ฮักกูน่ะเห็นบ่ยากม่วงกันนะ ให้ว่าลูกพ่อแม่เดียวกันแม่บ่อยู่
ครับผม
เวลา พ่อแม่บ่ทันตายก็ใครอยู่ คันพ่อแม่ตายแล้วยากม่วงกันนะ แม่บ่
แม่น
ครับ
น้อยนักหน่อยหนานะถือว่ายากกัน
จ้าปู่
ไม่ชวนหน่อยนะลูกเด้อ เกิดความอิจฉาริษยาเห็นแก่ตัวขนาดสายเลือดเดียวกันไง สายเลือดเดียวกันพ่อแม่เดียวกัน จิตใจผู้ละคนขาพี่ขาน้องได้คุณนะ ใจโหดเหี้ยมอำว่าหึ ถูกม่านขอบงำเฮ็ดให้ทำสิ่งชั่วร้ายฆ่าเขาตายคือว่าสิได้มุ่งบ่ได้ว่าลูกเด้อ ฆ่าเขาตายเจ้าของได้อยู่ในคุก ถ้าไม่อยู่ในคุกเขายิ่งตายครับอยู่เมืองนรกคุณค่ะลูก เพราะฉะนั้นนั่นนะ ตัวอย่างหลายสิ่งหลายอย่างคือพอยกตัวอย่างมาให้ลูกให้ร้านเข้าใจได้ง่ายๆนะลูกเนาะ โลกของมนุษย์สุดแท้แต่อย่างรู้จิตใจของมนุษย์สุดแท้แต่อย่าง รู้หน้าไม่รู้ใจ แม่บอก หน้ากูสวยเลยอารมณ์กูว่าสวยขึ้นหน้าตาเลยผัดมาเนี่ยกูละคน เห็นกูผู้หายจะถือจิตใจกูดีสวยงามมากนะน่ะ คนเฮาจะมองแต่หน้าตาแล้วลูกเด้อ อย่ามองที่หน้าตามองลึกๆมองในสิ่งที่การกระทำ มองที่จิตมองที่ใจ แล้วจะรู้ว่าอะไรซ่อนอยู่ข้างใน แล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
นั่นน่ะ พิจารณาเพราะว่าช่วงนี้เขาพันธะ บ่ท่านออกพรรษาราพระเจ้านะ ช่วงนี้กำลังเข้าพรรษาผู้ใดปฏิบัติบำเพ็ญเพียรไรคือว่าดีแล้วลูกเด้อ ปฏิบัติจิตปฏิบัติใจนั่งภาวนาวันละ5 นาทีก็ยังดีนะลูกนะ
จ้าปู่
โอ้ โห โอ้ โห ป้า กูหมดหลายเพิ่งว่ะ โอ้ โห วันที่หนึ่งกูจะเอาใช้มาใช้เงินเนาะโอ้ โห ยืมให้ยืมว่าเนาะว่ะ คักแน่นั่งทำมาคือขึ้นไปทั่วถึงเลย
ครับ
โอ้ยว่ามันคือฝึกจิตฝึกใจ คือเก่า ใจมันบ่ไปน้ำเลยพอคือจังได้กับฝืนบ่ได้ ไงว่าฝืนไม่ได้ใช่ไหมดึงต้อง พนมมือขึ้น พุทโธ พุทโธเดิน เหยียบคือหมาเลยบ่ายโอ้ยมีแต่แนวหนักหนักคือพอขึ้นนะก็มีแต่อุปสรรคนะ ว่าเดินหัวหามันดอกว่ากันคือหมากับว่าอยู่ข้างหน้าว่าฉันว่า นั่งทำมาคือกับคือเห็นแต่เป็นหนึ่งค่าเลย ก็เรียกว่ามีแนวสำเร็จจากอย่างนะลุงนะ ปฏิบัติอ่ะใครอยากได้แบบนั้นทำเอานะลุงนะไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นอนจากของนะลูกเด้อ
จ้า
เราทำดีขึ้นดีเราก็ได้ มาเป็นไร
ของ ของแม่นกแก่นแว่นให้แม่นกแก่นแว่นแล้วจ้าปู่
นกแกแว่งแกกห้องแรงนึงแล้วคือว่าเดิมเนาะ
จ้า
ได้ตื้อได้ตาแปลกมาหมออึ้งนั่งนกแกแว่ง
จ้าให้แล้วจ้าปู่
อึ้งนั่งกองกอน มีน้ำใจให้เพื่อนฝูงไปนะลูกเนาะทำไปเรื่อยๆ แคบคือเก่า ว่าถึงเลยกับแคบคือเก่า
<chuckles>
ทำยังไงก็ทำเหมือนเก่าทำเหมือนเดิมนะลูกนะ
จ้าปู่
ครับผม
ได้บ่เสียก็ทำเหมือนเดิม อีนั่นหล่าว่าพ่อ เฮ็ดตุ พาป้าไปถวายวัดได้บ่พอได้ ได้เหมือนเดิมมีน้อยทำตามน้อยนะลูกนะ พ่อก็ไม่ได้ว่า มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย เบิ่งแง่งกันไปนะลูกนะ
จ้าปู่
บางได้เดือดร้อนก็คือพิจารณาเอาเด้อ นั่นแหละ อ้าวสงสัยอะไรพูดมาเยอะ รู้นะว่าคืออะไรอยู่
มื้อแลงยิ้มจะรอดบ่ล่ะปู่
รู้นะว่าคืออะไรอยู่พ่อมือเรื่อง
ครับ
คือช่วยมูถามมาคือกับกินเราพ่อมือเรื่องเขาพังท้ากระจ่างมันหรอกว่าจ้ะ
ครับผม
เอาจังคือถามมาคือกันแน่นอนมันบ่ลืมเวลากินจะตีกันแล้วลืม
ครับผม
เอาจังคือถามมาคือแน่นอนบ่
แน่นอนปู่แน่นอนครับ
ช่วยข้อก็บอกเสียเองว่า
ครับ
บ่เถียงกันมันบ่ลืมถามมาคือมันบ่ลืม
บ่เถียงปู่ ครับสามัคคีปู่
ถามมาคือแค่นั้นว่ามือแรกมันบ่ลืม
ครับ
เอาขั้นถามมาคือพอเถื่อให้รางวัลแล้วลืมเริ่ม
ครับ
รางวัลทำความดีรางวัลขยัน ยืมเอาไปเลยวันนี้เอาไปเลย19 19 19เอาอีกแล้ว พออันอื่นบ่มีหรือพอ มันบ่มีหรือพออันอื่นนะพอจัก เข้าคลิปเก็บเก้าคลิปแปดตั้งถือพอมันเหนือรอกเหนือจากคลิปเก่าบ่ได้บ่พอ ได้เรื่องได้
ครับ
นอกเหนือจากคลิปเก่าก็เก้าคลิปเก็บเก้าคลิปแปดก็ได้แล้วลืมเด้อ
ครับ
ขั้นฝืนใจแล้วก็ได้
<chuckles>
บ่อยากได้หรอกกูเข่งกูเก็บปวดน้ำตัวนี้ว่าท่านตัวนี้แหละเข่งออกลูกก็มึง
แฮ่งออกดู๋บ่ปู่
คลิปเก่าน่ะออกจนหอดมือวันที่หนึ่ง
โอ
บางเทื่อค่อยดูเรื่องทุกวัน
้ ครับ
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันเลยบ่ปู่
ยอดทุกวัน19 19ยอด19ยอด19ทุกมือแล้วลูกเด้อ
ครับผม
จะได้รู้ว่ามันสำเร็จไหม เข้าใจ
เข้าใจปู่
นะลูกนะ
ครับผม
หมดขอสงสัยจัง
หมดแล้วปู่
แล้วลืมถามว่าคือกันแล้วหลักมือแล้ว
ครับ
จ้าปู่
เนาะ เอาหันมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะหางมือดีได้ลูก
สาธุสาธุปู่ ครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะครับ FC ที่รอคอยครับอาคาอาหารเย็นมื้อนี้ครับกับปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับสำหรับ อาหารรอบ สองทุ่มครึ่ง มื้อนี้นะครับเนาะปู่ว่าสามัคคีครับสามัคคีให้แอดยิมครับ เสียเอกครับกอดข้อกันสามัคคีกันครับแล้วปู่จะให้เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับปู่กะให้แนวทางครับสวัสดีครับ โอ้ท้ายที่จอดรถให้เบิ่งบ่ครับอ๋อนี่ครับที่จอดรถนะครับเด้อ ครับผมที่จอดรถแอดยิ้มไทยเบิ่งครับบรรยากาศที่จอดรถนะครับ ครับ FC ทันทีมาสักการะกราบไหว้ปู่เนาะครับเนาะก็จะได้มาจอดที่แห่งนี้แหละครับ ครับกันมีฟ้ามีฝนครับก็จะบ่ได้ลำบากเนาะครับเนาะครับจอดรถแล้วผู้นั่งติดท้ายรถท้ายหยังมากจะได้นั่งพักผ่อนสบายครับนี่ครับ ก็จอดได้ หลายคันพอสมควรอยู่ครับผม ครับผม ครับ ครับอันนี้ก็เป็นบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาแล้วครับเนาะเอาแล้วก็เป็นปัจจัยของ FC ส่วนหนึ่งครับที่แม่ครูเพิ่นได้แบ่งมาครับทำที่จอดรถให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกท่านครับได้จอดยามมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับผู้อยากนอนเล่นอยู่หลังรถก็จะได้นอนแบบสบายใจครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดมาเป็นกำลังใจให้แอดยิ้มครับผมบรรยากาศเนาะครับเนาะช่วงค่ำๆครับเอานี้นะครับเนาะเอา ปู่บอกว่า ครับ FC นะครับเนาะ ว่าแต่ปู่หักลูกหักหลานบ่ซ้ำกันปู่เลยบอกเอาตะสั่งไปเอาตะสั่งมาพอสีสั่งให้นางวันนะครับเนาะนางวันหรือนางกองกอยได้10ขีดครับ สั่งให้เสียเอกกับแตงโมกับ แม่แซบเบอร์ได้19ขีดซ้ำกันครับส่วนของยิ้มนะครับเนาะได้9ขีด ส่วนของนาคน้อยครับนาคน้อยได้9ของนายของยิ้มได้15ขีด ของนาคน้อยได้9ขีดนะครับเด้อส่วนของน้องนาชาได้18ขีด ครับผมสำหรับอาหารเย็นแรงนี้ครับแต่ว่านางไปนางมาแอดยิ้มกะบ่ได้เว้าหยังครับตอนปูจะลงปูเลยบอกว่ายิ้มคิดอีหยังว่าซั่นว่าครับแอดยิ้มกะ คิดนำตัวเลขนี่แหละครับตัวเลขเย็นนี้มันจะออกตัวใดเนาะจะถามจังใดให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ดีครับปูเลยบอกว่ายิ้ม ปูพอจะให้ติปว่าซั่นว่าครับปูเลยบอก19เด้อพี่น้องเด้อ19หรือว่า97ก็ได้หรือว่า98ก็ได้ครับหรือว่า19จัดเด้อพี่น้องเด้อกับสามัคคีคือพลังมือแรงครับเฝ้าไปจัดด่วน19ปูบอกว่าซื้อได้ฮอด จองตั๋วได้ฮอดสิ้นเดือนเด้อพี่น้องเด้อ19นี่ครับเล่นไปเลยครับ ครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานเสี่ยงดวงเบิ่งครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องบ่ได้ซักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับให้พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับตัวเลขของปูเฮาปูก็ยังบอกว่า97บาทเติมน้ำมันให้เต็มถังคือเก่าแล้วครับ ครับ97บาทเนาะครับเนาะให้เติมน้ำมันให้เต็มถังคือเก่าครับผม สำหรับ FC ที่เพิ่นมาจาก จังหวัดบุรีรัมย์วังเที่ยงนั่นเนาะครับเนาะปูก็ให้เติมน้ำมัน97บาทคือกันครับ97บาท97 98ก็มาออกวังแรงนะครับมาออกวังแรงนะครับเนาะครับก็98ครับรอบก่อนก็ออก97ของสิงคโปร์ครับโอ้ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับสำหรับ FC ทันทีครับ ครับจัดค่าอาหารกลางวันครับก็คือสีได้โชคได้หมานอยู่ครับก็ดีใจกับคนที่เพิ่นมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะครับสำหรับFC ท่านที่มามื้อเช้านี้จังหวัดขอนแก่นครับผมจังหวัดขอนแก่นบางเทื่อบางที่ FC อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปมื้อเช้านะครับเพิ่งจะค่าเหตุการณ์เหตุงานครับการเลิกการเลิกงานมาแล้วถ้าได้เบิ่งคลิปเนาะครับเนาะแอดยิมจะทบทวนตัวเลขตั้งแต่มื้อเช้านี้มาให้ครับผมปูกะทวงทะเบียน ของ FC ที่แก่กล้วยแก่บักพร้าวแก่ยังมาเต็มขั้นรถเลยครับมาจากจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะปูบอกว่ารถคันนี้จะมีโชคไงรถคันนี้มีของดีพนาปูว่าให้แอดยิมมาไทยทะเบียนรถของ FC ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมทะเบียนของเพิ่นก็คือ4097เนาะครับเนาะ4097ครับ4097เฮาก็มาแยกเด่นก็ได้ครับเด้อก็097 790 1997นี่แหละครับก็พิจารณาเบิ่งกับ97ได้อพี่น้องเด้อ790นี่ก็มาตรงกับความสูงขององค์ปู่เวสสุวรรณพอดีครับที่สร้างเสยเพิ่นวัดก็ได้790เซนขันจากพื้นดินไปนะครับเนาะขันจากพื้นดินรวมทั้งฐานครับก็จะเป็น909 เมตร95เซน พี่น้องครับก็เป็นตัวเลขตัวเก่าตัวเดิมเมื่อเก่าเด้อครับเด้อ19 97 90ตัวเก่าตัวเดิมนี่แหละครับพี่น้องครับกับยิบไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แอดยิ้มก็ยิบแล้วครับ97ก็ได้ครับอ่ะ ว่าสิบ่ยิบอ่ะอดใจบ่ได้ถ้าปูให้โชคให้มันเนาะครับเนาะแอดยิ้มก็ยิบไว้แล้วครับผมนี่แหละครับ097เนาะครับเนาะ097แอดยิ้มก็ยิบไว้แล้วครับกับ97นี่แหละครับถ้ามีโชคมีหมานครับพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพอได้เติมน้ำมันมาหาปูเนาะครับเนาะครับผม แอดยิมก็ได้ยิบไว้แล้วครับเด้อครับผม1 สิงหาคม 2565ครับผม ครับ นี่ครับแอดยิมก็ได้ยิบไว้919097สุกๆมันๆเด้อปูเด้อครับนี่แหละครับปูบอกไว้เฮาก็ต้องยิบไว้เนาะครับเนาะถ้ามันมีรางวัลครับผมแอดยิมยิบมื้อเช้านี่3ใบครับผม มีอยู่3ใบนะครับเนาะครับก็ยิบก็หาไว้สลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมให้ FC ไปยิบไปหาไว้นะครับเด้อ097หาเลยครับหาทะเบียนคันนี้แหละครับ4097นี่แหละครับพี่น้องครับหาไว้เนาะครับเนาะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้อง หรือว่า FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอันใดก็ให้ขอสมมาตรปรารถนาสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาดลบันดาลให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับสำหรับท้ายคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอสวัสดีครับ